อะไร เออ ทำดีๆ โอ้ย ไม่สวยเลยทำอย่างนี้นี่
สวัสดีค่ะ หนูอยากกินกับ เอฟ เค เอฟ ซี ค่ะ
ทำหน้าทำตา
หนูอยากใส่เสื้อผ้าเป็นกระโปรงหนูไม่ใส่กางเกงเลยค่ะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนสวยเสริมค่ะแล้วก็
ทำไมไม่ใส่นะ
แชร์ด้วยจ้า
โอ้ย คนสวยที่ไหนจะไม่ใส่กางเกงล่ะคะ
อ้าวคนสวยก็ไม่ใส่กางเกงสิคะ เพราะว่ามันเหมือน
คนสวยไม่ใส่กางเกง ทำไมคนสวยถึงจะไม่ใส่กางเกงล่ะคะ
เพราะว่า แล้วก็เป็นคนติ่งหน้าคนแปลกหน้าค่ะ เอาขนมมาให้เรา เราไม่ต้องรับกับจากคนแปลกหน้านะคะ
อ๋อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>